วันนี้ผมก็ออกมา รดน้ำต้นไม้ของผม ส่วนน้องเขาก็ตัดหญ้าไปนะครับ ชะอม เอามาปลูกก็ต้องรดใช่ไหม ปลูกก็ต้องรด ตัวไหนเฉา ตัวไหนอันนี้ก็ค่อยว่ากัน อันนี้เฉา อันนี้เฉาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย แต่ว่าเดี๋ยวรอเขาฟื้น 2-3 วัน ไอ้ลิ้นฟ้า ต้นนี้ก็สดชื่น นี่สดชื่น สดชื่น ต้นนี้เฉาอยู่ ไม่เป็นไร คอยดูต่อไป อันนี้ก็เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้ว เป็นหญ้าหวายขาวครับ หญ้าหวายขาวในลานมันจะเยอะ ลานเนี้ย เนี่ยต้นมะขาม มะขาม เดี๋ยวถ้าอันนี้ก็ค่อยเอาปุ๋ยมาใส่ให้มันติดก่อน ติดแล้วแหละ โอ้ ดินแข็งมาก มันเป็นดินทรายนะ เดี๋ยวต้องมาพรวนดิน ให้รากเขาเดินได้นะครับ ให้รากเขาเดินได้ บรรยากาศยามเย็นครับผม มะยมสดชื่น ปลูกไปเรื่อย เดี๋ยวก็จะตัดให้ทั่วลานนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวดูข้างนอก เดี๋ยวผมจะมาตัดเอง เพราะเดี๋ยวน้องเขามองไม่เห็นต้นไม้ที่ผมปลูก มันจะมีต้นไม้ ตัดต้องระวังนะครับ ข้าวก็สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ได้เท่าไหร่ก็เอา หมูกระทะเปิดแล้วนะครับ หมูกระทะ หมูกระทะ บ้านนาคาเฟ่ เปิดให้บริการแล้ว นู่นวัด นู่นวัดอยู่นู่น เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป อากาศร้อนมากๆ เลย เดี๋ยวปีนี้ต้องหาดินมาลงอีก ตรงไหนมันที่มันน้ำขัง จะได้ปรับสภาพให้ดินอยู่ตัวแล้วก็จะได้สร้างกระต๊อบน้อยคอยนางนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ตัดหญ้าครับ บรรยากาศสวยงาม